เรื่องราวเริ่มต้นด้วยใบหม่อนหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จจากการเปิดร้านอาหารทะเลกับเพื่อนสนิท2คน คือออกัสกับแฮม จนสามารถซื้อบ้านใหม่ได้ แต่เธอกลับเลือกที่จะจัดงานปาร์ตี้แทนการทำบุญบ้าน นี่คือจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์ครับ ไม่นานหลังจากนั้นชีวิตของใบหม่อนก็เริ่มพบกับเรื่องราวประหลาด ทั้งฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีน้ำเงิน มีฟันแหลม แล้วก็ได้เห็นเข้ากับผีชุดไทยจังๆ ปรากฏตัวอยู่ในบ้านใหม่ของเขา ธุรกิจร้านอาหารก็เริ่มมีปัญหาอย่างหนัก และเธอก็เผชิญหน้ากับอาการป่วยอย่างหนักที่เกือบตายด้วย ความจริงถูกเปิดเผยเมื่อแฮมมาบอกว่าเขาอะได้ขายหุ้นให้กับออกัสไปแล้ว และใบหม่อนกับแฮมก็มาพบตุ๊กตาชุดไทยอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่ในบ้านด้วย ซึ่งภายหลังทราบจากลุงว่ามันคือของที่ถูกทำใส่เพื่อเอาชีวิต และคนที่เข้าบ้านใบหม่อนได้ก็คือออกัส เมื่อเผชิญหน้ากัน ออกัสสารภาพและเย้ยหยันว่า เธอเป็นคนส่งผีชุดไทยมาให้เองแหละ ใบหม่อนตัดสินใจขายบ้านหลังนี้ และตัดขาดจากเพื่อนรักที่เต็มไปด้วยความโลภเรื่องราวถูกสรุปจบเมื่อเกือบ1ปีต่อมา ใบหม่อนฝันเห็นออกัสร้องไห้อยู่หน้าโลงศพ ก่อนที่แฮมจะโทรมาบอกว่าออกัสเสียชีวิตแล้ว จากเหตุไฟไหม้ที่ร้านอาหารเก่า ใบหม่อนกล่าวสั้นๆว่า หมดเวรหมดกรรมกันสักที และสรุปว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับคนที่เต็มไปด้วยความโลภ